สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อ่า ยืนกินรับตามุยมุยอยู่ <laughs> รับตาแล้ว รับตาแล้ว รับตากินพร้อม แซ่บบอ ลอยไหมครับ ลอยไหมครับ โอ้โห การดีขึ้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ตามลำดับ อืม อ่า อ่า แซ่บบ่ ลอยไหมครับ ลอยไหมครับ กินน้ำบ่ น้ำบ่ครับ กินน้ำบ่ แหม อย่าเว้านำเลยเพิ่นว่า บ่ต้องเว้านำเลย สดใส กว่าเก่า มื้อนี้หน้าแจ่มใสกว่าซุมื้อ ตาใสแป๋วเลย ตาใสแป๋วเลยครับ อ่า แน่ อย่าแกล้ง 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 โอ้ นี่ก็พ่อแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แม่เพิ่นก็ได้ ปื๊ด ลูกชายก็สิคือไผเนาะ คือแม่แหละครับผม อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย คักคือแน่พู้นน่ะ โอ้ เบิ่งท่าเพิ่น ท่าหยังนี่ เขาเอิ้นท่าหยังลูก ท่าหยัง ปังปังอะปังปังอะปังปังอะปัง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  อืม <laughs> เอาลองเบิ่ง นั่น นั่น โอ้ แม่เพิ่น นางหอบ นางหอบ อืม หอบไปเรื่อยๆหอบไปเรื่อยๆ แซ่บบ่ โอ้โหนี่น้อยพุ่นน่ะ คุณแม่ อ่า คุณแม่ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า เอาโอ้ ฮ่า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  บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไร เออ อืม ตาใสแป๋ว หายแล้วครับ แม่แม่ปกติแล้วนะครับ อืม นกกระทาเพิ่นยืน ยืนอิหยังท่านี่ แต่เบิ่งแหน่ อืม อืม อือ เออ ตึ๊บ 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 ร่าเริงแจ่มใส อ่า ตาใสแป๋วเลยมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆ อีกแล้ว สิเซาง่ายบ่น้อ เซาง่ายบ่ ฝนสิเซาง่ายบ่ครับผม โอ้ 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 นอนนบมือจอกกอขาข้างหลัง เกยกันอยู่พู้น นอนอ้าปาก สิไปใกล้ก็บ่ได้ แม่เพิ่นสิ สิเสกน้ำลายใส่อีก ฟ้ามืดฟ้ามัว ฝนก็สิตก ไฟก็ดับ เขาดับเฮ็ด ไฟอยู่ล่ะมารึจั่งใดก็ตัดกกไม้ออก เอ้อ ทรมานกับไฟบ้านนี้ นอนให้อิ่ม นอนให้อิ่ม ปื๊ด เสียงเลิบ ขายาว ตดปูดปูด อืม เสียงลมพัด อั่น นอนให้อิ่ม นอนให้อิ่ม ปาก ปากอ้าเซเวอยู่ นอนหลับให้อิ่มเด้อลูกหล้า โอ๊ย หลับตา หลับตา มื้อนี้กินได้ กินหญ้ากินกล้วยได้แหน่ กล้วยก็บ่กล้าป้อนหลาย ได้ป้อนเที่ยละ เที่ยละหวี แต่ว่าหญ้ากินหมดเที่ยละมัด ขอเสียงแหน่ครับ <laughs> อันนี้หยังตาลิบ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  บ่ต้องเมิน หลับ หลับลูกหลับ หลับ บ่ต้องอยากเบิ่งดอก เออ โอ้ย เบิ่งใกล้ใกล้ เบิ่งเขี้ยวน้อยเพิ่น ไปสีเหล็กดำปื้อปื้อเลย จั่งบ่ย้านหักเนาะ ย้านหักบ่ กำลังนอน นอนให้อิ่ม นอนสาหล้า หลับตาแม่สิกล่อม <chuckles> ท่านอนก็เป็นตาหลูโตน ตาสงสาร ตีนแตกเขิบ ตีนแตกเขิบ อย่า โอ้ อย่าสะอันนี้ลูกเถาะเว้ย อย่าสะกวนลูกเถาะ ให้เขานอนให้อิ่มก่อน รู้บ่ ให้นอนให้อิ่มก่อน อย่ากวน เห็นบ่ บี้หูเวิบเวิบอยู่นั่นเห็นบ่ เออ อ้อ อืม อืม บี้หูเวิบเวิบ ย้านบ่ เดี๋ยวตื่นขึ้นมานี่อาละวาดเดะนี่ หลับหลับหลับตาลูกหลับตา หลับตานอนให้อิ่มเลย เออ อย่าไปสนใจกับอีแม่หางดีเลย อืม บรรยากาศรอบรอบ แม่หางดีกับแม่แป้ง นางโยก นางโยก โยก โยกพู้น โอ้ พู้น ชึบ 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 พู้น อืม โยก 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 พู้น นอนแบบเท่เท่ นอนหลับ หลับ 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 หลับเลย หลับตาลูกหลับตา แม่ก็กวนได้กวนดีเนาะ แม่ก็ได้เนาะ ขอบคุณหลายหลายค่ะ ขอบคุณแม่หนึ่งครับผม เดี๋ยวแม่สีขอจบคลิป ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงแค่นี้นะคะแม่แม่พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ